สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มกาชารอยัลกันนั่นเองนะคะ ก็โทษทีที่หายกันไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่างนะคะ ส่วนใครที่รอพอดแคสต์อยู่นะคะ ตอนนี้พี่เคลียร์ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอดแคสต์จะกลับมาลงอีกภายในอีกไม่กี่วันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำดองๆเอาไว้ <laughs> นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เวลาน้อยมากนะคะ โอเค มา ไม่พูดพร่ำเพรื่อพรรณนามากนะคะ เรามาสุ่มกาชากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค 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 มาเลย กาชางวดนี้นะคะ เป็นธีมสีม่วงนะคะ สีม่วงเร็วเป็นสวนสนุกนะจ๊ะ มา <coughs> ไหนดูสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสนุก รึบรึบนะรึบมานะคะ มา จิมแลนด์นะคะ มากด2แคสกันก่อนนะคะ เฮ้ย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 ไหนดูซิจะได้อะไรดีๆไหม ฟิว <laughs> พอดีบางที emotion มันก็เยอะเกินไปนะคะ ได้ชุดนะคะ มาค่ะ ต่อไปเรามากด180แคสกัน ไป ได้รับไอเทมจากเซบาสเตียนเรานะคะ จริงๆ ถ้าเกิดมันมีเหรียญตาของรอยัลด้วยนี่มันจะแบบจะดีมากแบบ แต่ละอันนี้นะมันเรียกว่าอะไรนะ โอ้ได้ส่วนอีเวนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว อู้ได้ปาก โอ้โห นี่จะให้ของแต่งสวนกันอย่างเดียว อุ้ย จะบอกว่าให้ของแต่งสวนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่เด้อ ตอนนี้เราได้ของตกแต่งบ้านกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> คืออะไร ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้คืออะไรนะคะ นะคะ ได้ซ้ำสุดยอด นอ รู้สึกว่าจะได้แต่ของแต่งสวนนะเนี่ย <laughs> ให้มันได้ โอ้ยได้น้องหมี ให้มันได้อย่างนี้สิทุกคน ดูทุกคน ฉันสามารถอัปเกรดได้ภายในแบบไม่เท่าไหร่นะคะ ฮ่า เรียกครับผม เรียก เอ้ย ได้แค่นี้เองว่ะ เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉันจะไปกดอีกรอบหนึ่งนะคะ มาค่ะ ไม่คิดจะให้อย่างอื่นที่แบบ <laughs> นอกจากนี้บ้างเหรอ เธอไม่คิดจะให้ฉันอย่างอื่นจริงๆหรอ ฮะ เซบาสเตียน <laughs> เซบาสเตียน ใจเย็นๆนะคะ การสุ่ม3รอบ อู้ บอกจะไม่ให้อย่างอื่นก็ให้เนาะ โอ้ย ดีใจ ได้ของแต่งสวนเต็มเลยจ้า สรุปสุดท้ายแล้วนั้นคือเราเกลือหรือเปล่านะคะ เราเกลือหรือไม่ เราเกลือนะคะ โอเค ได้ของสามไว้เพิ่มเท่านี้เลย เอาใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือในชาไม่ได้อยากได้อะไรมากนอกจาก Epic นะคะ Epic แบบไม่ต้องใส่ออร่า มันดีมากจริงๆนะคะ พี่ชอบตรงที่แบบไม่ต้องใส่ออ เออ ได้สวนจ้ะ อุ้ยได้ตามแมวแมวแมว เนี่ยเราต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าเราอ่ะ จะต้องลบอะไรลงไปบ้างนะคะ เฮ้ยเกินแล้ว สุดยอด เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ว้าว เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วว่ะ นี่คือได้ของสวนครบแล้วนะ นี่คือได้ครบแล้ว <laughs> ทุกคนนี่คือมันได้ครบว่ะ ไหนเอาออกเป็นนิดนึงสิออกไปสักสองอัน ยังได้อยู่เด้อสามอันไปเลยจ้า 100พอดีเลยค่ะ อัปเกรดค่ะ ทาดาน <laughs> ทาดานนะคะ เรียบร้อยเนี่ยได้ super upgrade กันมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะไป super upgrade อันต่อไปไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเก็บของสวนกันนั่นเองนะจ๊ะ หมายถึงแบบ มันเรียกว่าอะไรนะ มาแต่งสวนกันนะจ๊ะ <sighs> This is a C C C โอเค This is ความดีม ความสวนสนุก โอ้ย ความสวนสนุกตาสวนสนุกกว่าเธอสวนสนุกจริงๆนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไอเพลง นี่รับก่อนนะคะ ใช่ไปที่เมนูจัดสวนก่อน มีให้รีไซเคิลจะให้ฉันรีไซเคิลเอารีไซเคิลไปก่อนนะจ๊ะ โอเคของแวมไพร์ของแวมไพร์ช่างมันนะคะ ตอนนี้เราต้องไปดูที่อีเวนต์เรายังไม่ได้เพลงมา ซึ่ง อยากจะบอกว่ามันเป็นสีชมพูทั้ง map อะ <laughs> เราจะให้มันเป็นสีไอ้นี่ได้ยังไงอะฉันไม่เข้าใจเลยอะนะอีฉันต้องเปลี่ยนยังไง แต่พี่ชอบเพลงของกอธิกนะกอธิกคือเพลงมันเพราะนะคะ โอเค ละไว้ในเว้นอ่ะละไว้ในเว้นนี่คืออะไร ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วนะเราเว้นไว้กันในฐานที่เข้าใจนะคะ เรามาแต่งตัวกันดีกว่านะคะ ก็ได้ตรงได้ตามมาแล้วเรียบร้อยกรุบกริบนะคะกรุบกริบมากนะคะ มาดูกันนะคะกรุบกริบกรุบกริบจ้ากรุบกริบ อย่าได้ถือสาระอะไรกับพี่เลย <laughs> พี่ก็จะแบบเออช่วงนี้เออบ่อยนะคะ ได้ชุดมาได้หัวมาเด้อ อุ๊ยก็จะมีความแบบโอ๊ยชุดช่างมันแล้วกันเนาะ จ้า สุดยอด นะคะ ฮัลโหล โอ๊ยไม่เอาอ่ะมันเยอะไปอ่ะมันดูเยอะอ่ะ ชุดมันดูเยอะเราเอาชุดที่เป็นสีม่วง ที่มันดูไม่เยอะดีกว่าไหมมันเยอะอะ ชุดมันเยอะ ชุดเยอะนี่คืออะไรนะคะในคำของพี่นั่นคือมัน องค์ประกอบมันเยอะ มันดูลุงลังอ่ะมันก็เลยแบบ ไม่ใส่ดีกว่านะจ๊ะ หาชุดที่เป็นสีม่วงยากจริง เอาเป็นว่าเราใส่ชุดธรรมดาแล้วกันเนาะ ชุดนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาออร่าออกนะคะเพราะว่า จะให้จัดเต็ม <laughs> ไปก็ไม่ได้เนาะ เปลี่ยนผมด้วยผมมันไม่ได้สวยเด้อแต่แบบ ก็ไปอ่ะ น่ารักบันทึกไป นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันที่เฟนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ฮารีฮารีฮารีว่าฮารีฮารีฮารีว่า รู้สึกว่าจะเข้าไปแล้วเปลี่ยนสีผิวด้วยใช่ไหม จริงด้วยเข้าไปแล้วเปลี่ยนสีผิวจ้า สุดยอดไปเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีซีรีส์ใหม่เร็วๆนี้นะคะคือแกงหนูทิพย์ The Series นะคะก็คือตอนนี้พี่กำลังรวมตัวคนอยู่เพื่อจะไปแกงหนูทิพย์กันนั่นเองนะคะก็ใครที่ติดตามพี่ใน <coughs> กลุ่มซื้อขายไลน์เพย์ก็จะรู้ว่าพี่ได้ทำการแกงนางทิพย์ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวตอนนี้พยายามหาตัวนางอยู่แล้วก็พยายามแกล้งทุกคนที่เป็นคนโกงในไลน์เพย์นะคะก็ เดี๋ยวยังไงก็คงต้องอัปเดตกันเรื่อยๆอันนี้คือพี่เตือนไว้ก่อนนะคะห้ามซื้อขายในเกมเด็ดขาดนะคะ มีอะไรลองออกไปดูใน Facebook ใน Facebook จะดีที่สุดนะคะก็มันสามารถยืนยันตัวตนได้แล้วก็ ถ้ายังไงหรือว่าอยากได้คน ยืนยันว่าคนไหนซื้อของได้จริงลงหัวจอได้จริงมาถามพี่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ก็จะผ่านมาหมดแล้วก็จะมีเจ้าประจำที่เป็นเจ้าประจำของพี่นะคะเอาเป็นว่ายังไงนะคะก็อย่าซื้อขายในเกมใครมาขายของแคสในราคาที่ถูก เกินความเป็นจริงหรือปั๊มใจในการถูกที่เกินความเป็นจริงอ่ะอย่าไปซื้อนะคะพี่เตือนแล้วก็จะเตือนทุกๆคลิปด้วยเพราะว่าพี่ไม่อยากให้นางทิพย์นั้นมีเงินใช้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันถึงท้ายคลิปนะคะ ใครที่พิมพ์คอมเมนต์เรื่องอีทิปท้ายคลิปนั้นนั่นคือ พิมพ์เรื่องอีทิปในคอมเมนต์นั่นคือคนที่ดูอยู่ตรงท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะตุ๊บุ